ทำเอาชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบเมียนมานะครับต้องฝันผวาเลยนะครับเพราะการสู้รบครั้งนี้นอกจากจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแล้วพวกเขานั้นจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการทำมาหากินด้วยครับ ทำเอาชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบชายแดนไทยเมียนมานะครับต้องผวาไปตามกันนะครับแม้ว่าผลกระทบต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะชาวบ้านคนไทยนะครับเรื่องของการทำมาหากินส่งผลกระทบอย่างหนักครับแม้ว่ายอดผู้อพยพเข้ามานะครับจะทะลุกว่า 2,000 คนแล้วนะครับบางคนก็บาดเจ็บสาหัสก็มีแต่ว่าล่าสุดนี่นะครับ ชาวบ้านเมียนมาบางคนนั้นเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านเกิดเพราะว่าเช้าวันนี้ ไม่ได้ยินเสียงปืนดังอย่างต่อเนื่องนะครับระหว่างเดินทางกลับนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับของคนไทยประสานไปยังฝั่งเมียนมาแล้วก็คอยดูแลความปลอดภัย อย่างต่อเนื่องครับ เหตุสู้รบนี้นะครับมีผู้บาดเจ็บมากกว่า100คนมีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ประชาชนพลเรือนก็ยังคนเดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอด อย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนั้นต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องครับสถานการณ์ผู้ลี้ภัยที่หนีภัยสงครามเข้ามายังประเทศไทย วันนี้ครับ 22 เมษายน 2567 อยู่ที่จำนวนทั้งสิ้น 2,090 คนอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอด 2 แห่งด้วยกันจำนวน 2,013 คนและอยู่ที่อำเภออุ้มผาง 77 คนโดยมีทหารฝ่ายปกครองสาธารณสุขดูแลอย่างใกล้ชิดครับด้านในชยพลสะท้อนดีโฆษกกรรมาธิการทหารนะครับสสพรรคก้าวไกล ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการดูแลเยียวยานะครับประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบรวมถึงหลังจากนี้ครับก็จะเรียกเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานในเรื่องนี้นะครับมาชี้แจงการปฏิบัติงานทุกขั้นตอน
V9 News ข่าวจริงชัดเจน